สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับคุณครูนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบทางเทคโนโลยีกันนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนที่ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันนะคะเช่นเครื่องยนต์แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยจะถูกออกแบบแล้วก็จัดวางเพื่อให้ทำงานร่วมกันนะคะ โดยการทำงานของแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันนะคะซึ่งเราเรียกองค์ร่วมของการทำงานสัมพันธ์นี้ว่าระบบค่ะ ระบบนะคะหรือว่า System เนี่ยจะ หมายถึงการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบต่างๆตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปนะคะเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันนะคะหรือเป็นการทำงานร่วมกันของส่วนแต่ละส่วนที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กันนะคะอ่ะโดยระบบนะคะจะมี จะสามารถแบ่งออกได้สองประเภทด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง ระบบทางธรรมชาติ ระบบทางธรรมชาตินะคะจะเป็นระบบที่เป็นไปตามธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใช้ความต้องการอะไรทั้งนั้นจะต้องการหรือไม่ต้องการมันก็จะเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือระบบทางของธรรมชาติอะนะอ่ะเช่น ระบบนิเวศนะคะหรือว่าระบบในร่างกายมนุษย์ของเรานะคะ ระบบการหายหายใจอันนี้เราไม่ต้องไปสั่งว่าเออต้องหายใจเข้าต้องหายใจออกตอนไหนใช่ไหมคะเพราะว่ามัน เป็นไปตามธรรมชาติมันหายใจเข้าหายใจออกเองนะคะอันนี้ก็คือระบบของธรรมชาตินะอ่ะสองก็คือระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยจะต่างกับระบบแรกก็คือ ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นจะสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ หรือตอบสนองความจำเป็นของมนุษย์นะคะเช่นเครื่องมือเครื่องใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะคะเช่นหม้อหุงข้าวนะคะ รถยนต์ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่างๆนะคะอันนี้ก็คือระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อมีการพัฒนาของเทคโนโลยีแล้วนะคะแล้วก็จะมาดูเรื่องผลของผลกระทบของการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูกันสี่ตัวอย่างนะคะหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะก็ ผลกระทบทางด้าน ของการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเทคโนโลยีที่ทำให้การคมนาคมเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะแต่เมื่อเราใช้รถยนต์มากขึ้นใช้เครื่องจักรมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นนะคะ ก็ทรัพยากรธรรมชาติเราก็จะใช้ มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ผลกระทบของมันก็จะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะซึ่ง ก็จะทำให้กลายเป็นภาวะโลกร้อนที่เราเผชิญกันอยู่ตอนนี้นะคะ แต่การพัฒนาเทคโนโลยีในตอนนี้นะคะ ก็จะ เขาเริ่มหันมาใช้ เทคโนโลยีที่รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ เช่นหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะคะ หรือใช้พลังงานทดแทนนะคะ อ่ะ ด้านที่สองก็คือด้านเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจเนี่ย การพัฒนาทางเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้เรา ทำธุรกรรมทางการเงินได้ มาก เอ่อ ได้ง่ายขึ้นนะคะ สามารถใช้สมาร์ทโฟนของเรานะคะ ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเปิดบัญชี ถอนโอน ซื้อหุ้น ซื้อกองทุนอะไรต่างๆ เราสามารถทำผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลย ใช่ไหมคะ แต่ผลเสียของมัน ผลกระทบของมัน ก็คือ มันทำให้เกิดการโจรกรรม ที่ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่น มีคนที่รู้รหัสผ่านของเรานะคะ หรือมีการแฮกรหัสผ่านของเรานะคะ ก็สามารถ ใช้รหัสผ่านนั้นเนี่ยเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงิน สามารถโอนเงินจากบัญชีเราไปได้ง่ายดาย หรือจะใช้เป็นบัญชีของเราเนี่ยเป็นเงินผ่านของ จำนวนเงินที่ไม่ถูกกฎหมาย อันนี้เราก็จะเป็นผู้กระทำความผิด โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการโจรกรรมที่ง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะ สามนะคะ ด้านวัฒนธรรมนะคะ โดยสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยมัน เปลี่ยนให้โลกเนี่ยกลายเป็นสังคมแห่งการสื่อสารและนะคะเราสามารถเอาชนะในเรื่องของระยะทางเวลาแล้วก็สถานที่ได้นะคะ อยู่ที่ไหนคุยกันได้นะคะ อยู่ที่ไหนโทรคุยกันได้ เห็นหน้ากันได้นะคะอ่ะ ซึ่งการพัฒนาทางเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดเวลาในการทำงานให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะคะ หรือแม้แต่เราสามารถอยู่คนละประเทศเนี่ย เราก็สามารถคุยกันได้นะคะ ต่อไปด้านที่สี่ก็คือด้านการเมืองนะคะ โดยการพัฒนาทางเทคโนโลยีเนี่ย ก็ จะเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้ เห็นการทำงานหรือว่าได้เห็นความสำคัญของระบบประชาธิปไตยนะคะ หรือเป็นการ พัฒนาหรือเป็นการกระจายข่าวสารในเรื่องของประชาธิปไตยที่ หลากหลายแล้วก็ สะดวกมากขึ้นนะคะ ซึ่งผลกระทบของมันนะคะก็เมื่อมีข่าวสารเมื่อมีการกระจายข่าวสารแล้วนะคะข่าวสารจริง หรือปลอม การพิสูจน์ข่าวสารเนี่ยมันก็จะ ยากขึ้นนะคะแต่ บางทีเนี่ย สารที่เราได้รับมาเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันอีกทีว่าข่าวจริงข่าวปลอมเนี่ยเราจะดูได้ยังไงนะคะ อ่ะ หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณครูจะ ให้นักเรียนนะคะไปดูวิดีโอที่คุณครูจะโพสต์ให้ในกลุ่มนะคะหลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะที่คุณครูจะโพสต์ไว้ให้ในกลุ่มเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ ให้เวลาในการ ส่งงานนะคะ ถึงวัน ศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้นะคะคุณครูจะตรวจงานทุกคนนะคะแล้วให้คะแนนทุกคนภายในวันศุกร์นี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย